แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า วันนี้ฮะเจซ่าจะพาเราไปดอยแม่สลอง ถามพี่ฝนก่อนเลย ไปดอยแม่สลองต้องซื้ออะไรกลับมาฝากครับ
ขนมเปี๊ยะ
ไอ้ถูกต้องครับพี่ฝนแต่รอบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงที่นั่นแล้วครับ
อืม
เพราะว่าเขามาเปิดที่กรุงเทพแล้ว แล้วมีราคาโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอชมเลยครับ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ ส่วนสายคาเฟแบบป๊อปปี้พี่อยากชวนไปที่นี่มากเลย
อืม ที่ไหนจ๊ะ
ที่จังหวัดชลบุรี
ดี
ป่าช้าคาเฟ่
ไปทำอะไรพี่ฝนปราบผีเลยหรืออะไร ไปทำอะไรที่นั่น
<chuckles> มันเป็นคาเฟจริง ๆ
อ๋อ
แล้วเขาชื่อนี้ อยากรู้ว่าทำไมรอติดตามชมช่วงหน้ารวมถึงนักท่องเที่ยวที่อยากไปภูกระดึงด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากปิดมา สี่ เดือนตอนนี้เปิดแล้วนะจ๊ะ
นี่อ้าวเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ส่วนด้านหน้าเรานี่สิครับพี่ฝนฮะ ลองทายซิกุ้ง lobster ตัวใหญ่อย่างนี้
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้ พี่ว่าต้องมีแบงค์พันอะ
ว้าย แพงไปพี่ฝน ห้าร้อยบาท แถมมีทอนด้วยนะ เพราะว่านี่แค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ
จริงเหรอ?
ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวโบราณสูตรแซ่บๆ จากกำแพงแสนขอแนะนำร้านนี้เป็นยังไงไปแซ่บเลยครับ
โอ้
ไทยแซ่บ จัดจ้านในย่านกำแพงแสน ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเครื่องแน่นๆ ซีฟู้ดเน้นๆ แนะนำเลยค่ะกับกำแพงแสนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังที่คนนครปฐมเขาแนะนำว่าเด็ด เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวต้มยำมังกร กุ้งมังกรสดๆ ตัวใหญ่ๆ เสิร์ฟมาทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ หรือจะเป็นเกี๊ยวหมูหมึกระเบิดพิเศษกุ้ง จัดเต็มมาแน่นๆ เต็มถ้วย และต้องไม่พลาดกับกะเพราปูมะกะเพรากุ้ง ส่วนเมนูทานเล่นเด็ดไม่แพ้กันค่ะ ดูสิคะเกี๊ยวกุ้ง ให้กุ้งมาทั้งตัวแบบนี้เลย ยังมีเกี๊ยวปู ปูแน่นๆลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้ และเมนูอื่นๆอีกเพียบ ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่บอยค่ะ เจ้าของร้านกำแพงแสนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
วันนี้มาขายภาพนะฮะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่นะอันนั้นบอยท่าพระจันทร์คนละคนกัน
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับคนละคนนะ
โอ๊ย
นะพี่บอยถามก่อนเลย
ครับ
ร้านเราจุดเด่นคืออะไรครับ
คือความสดและความแซ่บเนี่ยแหละครับ
อืม
อืม
อะฮะ
มันยังไงฮะสดและแซ่บเนี่ย
คือ
วัตถุดิบสดใช่ไหมพี่รสชาติของน้ำต้มยำเหรอที่บอกว่าแซ่บ
วัตถุดิบสดครับ แซ่บ ใช่ครับ
แต่ฝนงงนิดนึงวัตถุดิบของพี่มันจะมีกุ้งมังกร
อืม
ครับ
อืม
แล้วขายได้ยังไงในราคานี้อะพี่
เราก็มีแหล่งซื้อวัตถุดิบที่ดีด้วยครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ นี่ไงเขามีแหล่งที่ดีก็เลยได้ราคาดี
ใช่ ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้เอากำไรมากมาย อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงก่อนแล้วกันว่าราคาของกุ้งมังกรเนี่ยมันเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่พี่บอย
จริง ๆ มันเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ก็มีครับ
โอ
แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมจะขายเป็นไซซ์มันใหญ่หน่อย
้
อยู่ประมาณตัว สี่ร้อย กว่าบาทครับ
อ่า
โอ้ ก็ไม่แพงอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ปกติเราจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นพันแน่ๆอะ
ใช่ครับ
ถูกโอ้แล้วราคาดีอย่างงี้ถามพี่บอยคือได้มีทานทุกวันไหมกุ้งมังกรแบบนี้ที่ร้านเราเนี่ย
อืม เออ
มัน มันไม่ได้มีทุกวันครับ แล้วแต่ว่าวันนั้นจะมีของหรือเปล่า ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างงี้ต้องโทรไปถามก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าอยากอยาก
ดีกว่าครับแต่ใช่ครับแต่ส่วนมากจะมี
อยากไปกินจริง ๆเนาะพี่เนาะ อาส่วนมากจะมี
แต่ส่วนใหญ่จะมี
ส่วนมากจะมีครับ
แล้วก็มีแบบกระทั่งแบบไปถึงตัวละ สามพัน ก็มี
ก็เคยมาแล้วแล้วแต่ลูกค้าต้องการครับ
โอ้โฮ
แล้วแต่ request เลยอยากทำคอนเท
ใช่
เออ
นต์อยากจะกินให้เยอะเอาเลย
ช ใช่ครับใช่
อย่างป๊อปปี้ อย่างเงี้ย ต้องตัวละ สามพัน ต้องจัดให้พี่แล้วแหละ
ไม่มีตังค์นะสิเอาจ่ายให้พี่ด้วยโอเคได้อะเอาอย่างนี้เลยพี่บอยมาเริ่มต้นหน่อยด้วยกันไปที่ร้านเพราะว่าไม่ได้มีราคาเป็นหลักพันเนาะ
<chuckles> อืม อา
หลักสิบก็มี
มีครับ อย่างด้านนี้
เริ่มต้นให้เราหน่อย
เริ่มต้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำราคาแค่ยี่ แค่ ยี่สิบ เองครับ
ยี่สิบ
ใช่
อืม
บาท เท่านั้นก็มี เดี๋ยวมาดูหน้าตาคุณผู้ชม
ใช่
อ้าว นี่ไม่ขี้เหร่นะ มีหมูแบบว่าชิ้นแบบใหญ่
ใช่
ๆด้วยนะ
ใช่มะนาว ยี่สิบ บาท มะนาวก็แท้ แท้ทั้งชามเลยครับ
อ๋อ นี
แท้ทั้งชาม
่ได้ความแซ่บของก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ใช่ครับ
อ
แน่นอน
แน่นอนครับ
ืมมีหมูเด้งเป็นชิ้นนะมีแบบนี้สั่งเส้นได้ปกติถูกไหม
อุ๊ยน่ากิน เอ อ
ใช่ครับ
ครับ
ๆ
อ้าวสมมุติว่าอยากจะกินแบบเพิ่มเงินเข้ามาหน่อยนึงอยากจะมีอย่างอื่นมาทานด้วยเพิ่มอะไรได้บ้างครับ
ก็เพิ่มเป็นท็อปปิงก็ได้ครับ อย่างเพิ่มไข่ก็ราคาแค่
ค่ะ
สิบ บาท
อ๋อ เพิ่มไข่ก็
อืม
แล้วไข่
ลูกละ สิบบาท
โลสิบ บาท
จะไข่
นี่
ใช่ครับ
เยี่ยวม้าก็ได้ หรือว่าเป็นไข่แบบ
เป็นไข่ต้ม
ไข่ ไข่ ไข่ต้มยางมะตูมก็ได้ครับ
นี่
อา
โอ้ น่ากินเข้าไปอีกเนาะเพิ่มไข่
แล้วถ้าอยากกินเกี๊ยวล่ะอยากกินเกี๊ยว
อืม
พี่บอยอยากกินเกี๊ยวต้องเพิ่มแบบยังไงบ้าง
ครับ อย่างเกี๊ยวหมูก็จะชิ้นละ สิบ บาทครับ เกี๊ยว
ค่ะ
อืม
เกี๊ยวกุ้งชิ้นละ สามสิบ บาทครับ
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
เกี๊ยวปูชิ้นละ สี่สิบห้า ครับ สามารถ add ในก๋วยเตี๋ยวได้เลยครับ
แล้วแต่ใจเราชอบ
ใช่
อยากกินเกี๊ยวอะไรก็สั่ง
อืม
add เพิ่มท็อปปิงไปได้
อยากได้อยากได้อะไรเขียนบวกมา ด มาได้เลยครับได้ทุกอย่าง
นี่ แต่ว่าเดี๋ยวให้คุณป๊อปปี้ชิมหน่อย ที่บอกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวพี่มันแซ่บเนี่ย มันแซ่บจริงหรือเปล่าคุณป๊อปปี้ ฮะ
โอ้โฮ แซ่บโหดร้ายเลยครับ <laughs>
โอ้โฮแซ่บแซ่บ แซ่บแบบสะใจมากเอาตรงพี่บอย
<laughs> จริงเหรอ
คือต้องพูดเลยว่า
ยังไง
น้ำซุปเขาแซ่บมากนี่เขาปรุงแบบนี้เลยทุกชามถูกไหม
อ้อ
ใช่ครับ
แต่ความชอบคืออะไรรู้ไหมมะนาวเขาแท้แล้วมันให้ความเปรี้ยวที่มันสดชื่นมากความเผ็ดกินแล้วมันแสบหูดีเหมือนกันคือต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมและดีมากๆแต่ต้องบอกทางร้านหน่อยนะ
อ้อ นี่ อืม อืม
คนที่ไม่ทานเผ็ดก็บอกกับพี่บอยเลย
บอกได้ครับ
ลดความเผ็ด
ลดความ
ใช่ครับ
ได้
เผ็ดลงได้นิดนึง
เขียนเผ็ดกลางได้
อา
เพราะอันเนี้ยแซ่บสมชื่อจริง
อะไรได้
นี่ เอามาต่อกันเห็นบอกมีต้มยำแบบชามใหญ่สะใจด้วย
ๆเออ อืม
อันนี้เหรอคะพี่?
อันนี้จะขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับครับราคาแค่
ค่ะ
ห้าสิบ บาทครับ
โอ้ แต่ให้เยอะนะหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับน่าแบบนี้
อืม
เลยเนาะ
เลยครับ ทั่วไปแบบนี้เลย
ห้าสิบบาท
ครับ
ก็โอ้ก็เยอะเลยแหละ
นี่
ครับ
จริงๆก็ถือว่าอิ่มแล้วนะห้าสิบบาทเนี่ยแล้วมีแบบไหนอีก
อืม แต่ก็ยังเออ มีอะไร
อืมถัดมาเลยฮะ
เย็นตาโฟเหรอคะ?
แบบฟิลซีฟู้ดได้ไหม
เออ
แล้วก็ แล้วก็จะมี มีเป็นตัวทะเลนะครับ ก็จะเริ่มเริ่มที่ตัวเย็นตาโฟครับ
ทะเล ค่ะ
ราคาแค่ แปดสิบห้า บาทครับตัวนี้
โอ้ แต่ว่าได้กุ้ง ได้ปลาหมึก เนาะ
ใช่ครับ เป็นโฟทะเลครับ
โอ
ก็คือเป็นเครื่องปรุงแบบเย็นตาโฟถูก
้
ใช่ครับ
ไหมครับที่ร้านผมถามหนึ่งมีทั้งต้มยำมีทั้งเย็นตาโฟแล้วก็เย็นตาโฟต้มยำด้วยไหมครับ
อืม
ใช่ครับ ๆ แต่ส่วนมากลูกค้าจะทานเป็นเย็น เป็นต้มยำครับ
อ
อ๋อเป็นต้มยำ
ืมเพราะร้านเขาเด็ดเรื่องต้มยำโบราณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
โอ้โฮน่าสนใจมากมาที่โต๊ะกลางบ้างนี่คือมีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย
เออ ค่ะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นให้เราหน่อยครับนี่เลย
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมึกระเบิดนะครับ ราคา
ค่ะ
อืม
ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับก็จะเป็นปลาหมึกห้อมนะครับ
โอ
ไม่ใช่เป็นหมึกแช่แข็งพวกหมึกอาเจน
ค่ะ
ไม่ใช่นะ เป็นหมึก
ค่ะ
อืม
หอมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยสด
สดใช่ครับหวานใช่
เนื้อมันก็จะหวานอร่อย
ใช่ครับ
แล้วไข่นี่ไข่อะไรคะพี่คะ?
เออ
ไข่ตัวนี้เป็นตัวไข่เป็ดห่อกับหมูเด้งครับ
อ๋อ
อื
ใช่
ม
มันก็เลยแบบลูกใหญ่ ๆ ขึ้นมา
ใช่ แล้วก็ต้องต้มในอุ อุณหภูมิ แล้วก็เวลาที่เหมาะสมถึงจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ
ไม่งั้นมันจะสุกด้านในเสียก่อนถูกไหมครับ
ใช่ ๆใช่ครับ
น่ากินมากเลย
ถึงไม่ได้
แล้วเห็นว่ามีโรยกระเทียมด้วยเหรอ
ใช่ กระเทียมนี่ตั้งใจทำมากเลยครับ สังเกตจะไม่มีเปลือกเลย
เออ
เออ
อืม
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือไฮไลต์นี่
นี่
ใช่
Lobster อะ อย่างยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูชามนี้ ตัวนี้ไซซ์นี้ราคาเท่าไรนะคะพี่?
ประมาณ สี่ร้อย นิด ๆ ครับ
โอ
ก็
้
อืม
จะเป็นอย่างดีเลยครับ
อย่างดี
เออ
ใช่ครับดู
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กครับ
โอ้โฮ น่ากินมาก
ตัวใหญ่ใช่ก็คือ Lobster เขาอย่างที่บอกนะว่าสดแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าถ้ามาที่ร้านเนี่ยโทรมาถามก่อนมีให้ทาน
อืม อือฮึ
เนาะและอร่อยแน่นอนนะครับมาที่เกี๊ยวปูกันบ้างดีกว่า
แน่นอนครับ
อา
นี่น่าสนใจมากเลย
ฝั่งนี้ ชิ้น อใหญ่
ครับ
ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย
มากอืม
มันยังไงครับพี่บอย
เออ อันนี้เป็นเกี๊ยวปูม้านะครับเป็น
อืม
ค่ะ
ปูทั้งลูกเลยครับ เราก็แค่อยากจะนำเสนอความเป็นเกี๊ยวที่ เกี๊ยวปูที่มันเป็นมีแต่ปูอะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าด้านในนี่ก็คือมีเนื้อปูเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็มีแบบด้านนอกที่เป็นปูผสมด้วยเหมือนกันแต่ก็คือก็ยังอักคับแน่นไปด้วยคำว่าปูนั่นแหละ
สม เหมือนกันใช่ครับ ใช่ครับ
จานหนึ่งประมาณเท่าไรอะครับพี่บอยถ้าสั่งจานใหญ่อย่างงี้
จานนี้น่าจะประมาณ คือชิ้นละสี่สี่สิบห้า
หรือว่าละ
บาทอะครับแล้วแต่ลูกค้าใช่ครับบางที
อ๋อขายเป็นชิ้นเลยแล้วแต่ลูกค้า request
ผ เพราะว่า สอง ชิ้นก็อยู่เหมือนกันนะครับ ลูกเบ้อเริ่มเลยครับ
อื้อฮือ
นี่แต่ว่าไม่อยากพูดแค่เกี๊ยวปูอะแล้วเกี๊ยวกุ้งอะพี่บอย
อื้อฮือ
ครับ
มันยังไงครับชิ้นเท่าไรนะครับ
ชิ้นละ สามสิบ บาทครับ
สามสิบบาทซึ่งพี่ฝนได้ลองทานแล้วด้วยนะเล่า
ใช่
อื้อฮือ
ให้ฟังหน่อยโอ้โฮเสียงซี้ดซ้าดมาแสดงว่าจิ้มน้ำจิ้มแรงแน่เลย
จิ้ม
เล่าให้ฟังหน่อยสิรสชาติมันเป็นยังไงพี่ฝน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพี่เขาแซ่บ มาก
เออ
หน้าตาเมื่อกี้คุณผู้ชมที่เห็นไปนั่นคือแบบ โอ้โฮ
<chuckles>
เผ็ด เปรี้ยว
ใช่ครับ
เออ
แต่มันจิ้มกับซีฟูดแล้วมันอร่อย
อ
อย่างที่ฝนืชิมไปคือเป็นเกี๊ยวกุ้ง
ม
กุ้งเขาให้ทั้งตัวเลยค่ะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นเนื้อหมูด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เล็ก
เออ
ที่ห่อกุ้งไว้อีกทีหนึ่ง
น้อย
เพราะฉะนั้นมันจะคำเต็มปากเต็มคำ
ใช่
นี่อร่อยแซ่บ
อร่อยอืม
สมชื่อมาที่ข้าวขยำปูบ้างไม่ใช่มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ครับ
ตัวนี้มันเด็ดยังไงครับพี่บอย
ตัวนี้จะเป็น จะเด็ดที่เนื้อปูที่เราจะค่อนข้างคัดให้มันสด เหมาะกับคนที่แบบไม่อยากแกะ ไม่อยากมือเปื้อน
อ
อะไรแบบเนี้ยครับ
อื
า
ม
นะครับ แล้วก็ทานกับพริกน้ำปลาที่เป็นพริกน้ำปลาจริง
ค่ะ
ๆ เลยเป็นพวกพริกหอมเม็ดเล็ก
ครับ
หอม
โอ้โฮ
หอม หอมไทย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มีกระเทียมเป็น
เออ
ใช
ชิ้น ๆ เลย
่
โอ้
นี่ต้องบอกว่าวัตถุดิบของเขาทุกอย่างที่ใช้คือน่าสนใจมากเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาทำเองหลายอย่างด้วยแล้วก็มีการจะแบบคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่
แทบทุกอย่างเลยครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ดีมาให้ทานจริงๆนะ
เนาะ
เนาะมาต่อเลย
อะ แล้วมีอีก ที่บอกว่าเด็ดเหมือนกัน
มา อืม
อันนี้เหรอคะพี่ ปูคั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือ
ใช่ครับ ก็จะใช้เป็นเนื้อกรรเชียงชิ้นใหญ่
อ๋
ก็ปูหนึ่ง
อืม
ตัวจะมีเนื้อส่วนนี้แค่
อ
สอง ชิ้น
อ๋
สองชิ้น
ใช่ อยู่ด้านข้าง
อ
ว้าวแล้วจานหนึ่งพี่นี่กี่ชิ้นเนี่ยเยอะมากเลย
เราก็อืม
ใช่หนึ่ง
นะ
จานจะน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ง ขีดอะครับ
อา
ก็เพราะฉะนั้น คือทุกจานก็จะได้ปริมาณนี้ เพราะว่าชั่งแล้ว
ใช่ครับ ชั่งแล้ว
อ
อืม
ใช่ครับ
เออเออเห็นว่าวัตถุดิบทุกอย่างหรือขั้นตอนการทำคือชั่งมาหมดแล้ว
า
ชั่ง ชั่งทั้งหมดครับ
ดังนั้น control คือเรื่องรสชาติคือมั่นใจได้เลย
นี
แน่นอนครับ
เหมือนกันทุก่จาน
แน่นอนครับ
อามาที่กะเพราปูบ้างดีกว่าชอบ
ค่ะ
ครับ
ทานกะเพรา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่บอย
ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นเนื้อกรรเชียงปูครับ
อืม
นะครับ เป็นเนื้อกรรเชียงปูไซซ์ใหญ่ แต่เราจะผัดรสชาติให้มันบางหน่อยนะ
โอ้
เพื่อให้ รู้สึกถึงความเป็นปูได้ ได้มาก
อา ได้รสชาติของปูอื
ใช่ใช่ครับ
ม
อื้อฮือ พี่บอยผมถามหนึ่ง เมนูข้าวเริ่มต้นที่ราคาเท่าไร
เมนูข้าว
อืม ที่เราเห็น ๆ เนี่ยแบบหลาย ๆ จานเนี่ย
ถ้าบนโต๊ะนี้น่าจะเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทครับ กะเพราเนื้อครับ
เออ
กะเพราเนื้อเริ่ม
นี่
ใช่ครับ
เก้าสิบ บาท นี
ครับ
นี่นะ
่ และอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินมาก
ใช่ ให้น้อง
ไข่เจียวปู
ๆ ได้ทานบ้างใช่ ให้น้อง ๆ ได้ทานบ้าง
ครับ
มันฟูแบบนั้นเลยเหรอคะพี่ เป็นชิ้นอย่างนั้นเลยเหรอ?
ใช่ครับ ก็คือว่า ด้านในก็จะเป็นกรรเชียงปู
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็จำนวนขีดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็การทอดเนี่ย
อืม
คือเราจะซับน้ำมันอยู่ตลอดเวลา
โอ้
อืม
เคยไปทานแล้วบางที่มันเยิ้ม อย่างเงี้ย ผมก็เลยเอากลับมาทำเองให้มันถูกใจ อย่างงี้ครับ
เอออ้าว
ต้องได้กินแบบนี้เลยนะ คุณผู้ชม
ใช้คำว่าทุกจานน่าสนใจมากพี่บอย แต่อยากรู้เหลือเกิน
อืม
ร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อ๋อ ร้านผมอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอกำแพงแสนครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้
อืม
ๆ กับมอเกษตรครับ
อา
แต่กด จี พี เอส มาง่ายกว่าครับ เพราะร้านหายากมาก <chuckles>
ปัก Google Maps ไปตาม Google Maps ไม่ยาก
ใช่ครับ
เปิดทุกวันไหมคะพี่?
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
นอกนั้นเปิดหมดเลยกี่
หยุดทุกวันจันทร์
เราเปิด
โมงถึงกี่โมงคะ?
เปิดตั้งแต่ เก้า โมงถึง บ่ายสาม โมงครับ
อืม อา
อ๋อ ก็ต้องมาให้ไวนะ แล้วก็โทรมาเช็กได้
ใช่
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับพี่บอย
ครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เก้า หก ครับ
นี่ คุณผู้ชมลอง
นี่
ครับ
ไปดูร้านนี้ รับรองว่าแซ่บถูกใจแน่ ๆ เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่บอยมากเลยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่บอยคร
ขอบคุณ
ะ
ับ ขอบคุณครับ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าฮะ เจซ่าจะพาเราไปทานขนมเปี๊ยะโฮมเมดจากดอยแม่สลอง จะอร่อยขนาดไหนนะครับ รวมถึงไทซ่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง พักสักครู่ครับ
พลาซ่า
มาเลยครับ เจซ่าจะพาเราไปทานขนมเปี๊ยะโฮมเมดจากดอยแม่สลองครับ แต่ไม่ต้องไปไกลถึงที่นั่น ในกรุงเทพมีขายแล้ว ลด สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ด้วย เป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
เจซ่าพาแซบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจซ่าพาแซบวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมขนมเปี๊ยะโฮมเมดว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ แล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลิ้นจี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะโฮมเมดร้อยปีดอยแม่สลองค่ะ
โอ้โหหนึ่งร้อยปี คือขายมานานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนมเปี๊ยะของเราเนี่ยคือจะเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
อา
มาตั้งแต่รุ่นของคุณทวดเลยอะค่ะ
อาแล้วนี่ Gen อะไรแล้วคะเนี่ย
สี่ค่ะ
Gen ที่สี่แล้วโอ้โฮคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ดอยแม่สลองนะคะ พอลูกค้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยคือต้องเป็นของฝากเลยค่ะ ต้องซื้อกลับมาเลย
คือมันหวานน้อยไม่พอนะ คือตัวขนมเปี๊ยะอะตัวแป้งเนี่ยบางอยู่แล้ว แต่ด้านในอะคือมันนุ่มแล้วมัน creamy
ใช่ค่ะ ทางร้าน
มันไม่ร่วนเลย อันนี้ที่ชิมไปเมื่อกี้เป็นไส้อะไรนะคะ
ถั่วทองไข่เค็มค่ะ
ก็คือจะเป็น original
ใช่ค่ะ
นอกจาก original แล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีเผือกหอมค่ะ
ที่ที่ดูอยู่อันนี้ใช่งาดำไหมคะ
ใช่ค่ะ งาดำค่ะ
อางาดำเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันแต่สีเขียวๆเนี่ยแปลกมากเลยคืออะไรนะแต่มันอดใจไม่ไหว
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นถั่วเขียวมัทฉะค่ะ
โอ้โฮ ข้างในเป็นมัทฉะ
ใช่ค่ะ
ชิมเลยนะลูกเบลเลอร์เลย อืม
ค่ะ เรามีใส่ใบชาของดอยแม่สลองเข้าไปด้วยค่ะ
อันนี้คือ the best เลย
ใช่ค่ะ
ดีนะที่ชิม จะบอกว่าความหอมของชาเนี่ยมันสุดเลยอ่ะมันอบอวลไปหมด
พุ่งถึงจมูกเลยค่ะ
พุ่งถึงจมูกเลยอันนี้คือคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่ซื้ออันนี้ เจ๊บอกเลยว่าพลาดมากๆคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมติจะซื้อเป็นของขวัญของฝาก เชิญเลยนะคะแล้วเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเอาแครกเกอร์มาด้วยอืมตัวแครกเกอร์คือจริงๆมันเหมือนแป้งตัวขนมเปี๊ยะเนี่ยแหละแต่มันไม่มีไส้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีความกรอบหอม
ใช่ค่ะ
และไม่หวานเลยคุณผู้ชมแนะนำว่ากินกับกาแฟหรือกินเพลินๆได้เลย
กระปุกละ ร้อยห้าสิบค่ะ
เอาขายเป็นกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ทางเราจะมี สาม รสชาตินะคะ เป็นหน้าเนยสดนะคะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นผลไม้อบแห้งค่ะ แล้วจะมีเป็นธัญพืชค่ะ จะเป็นรสถั่วค่ะ
ตบท้ายให้หน่อยค่ะคืออะไรคะ
เป็นพายคุกกี้ค่ะ จะมีไส้สับปะรดกับสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้ย
ตรงนี้หน้าร้านเราจะจำหน่ายใน เอ่อ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ได้ ห้า ชิ้นค่ะ
คุณลิ้นจี่ค่ะแล้วตอนนี้มีร้านที่กรุงเทพไหมอะคะ
มีค่ะ
โอ้อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงประชาราษฎร์บำเพ็ญ ยี่สิบหก แยก สี่ ค่ะ
โอ้ก็คือไปซื้อที่นั่นได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทางร้านเรามีลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะบอกว่าร้านนี้ไม่เคยลดนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบสั่งซื้อเลยขนมเปี๊ยะของเขาดีจริงๆเจซ่า confirm เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ไทยซ่าวันนี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมไปรับลมหนาวที่ภูกระดึงกันนะคะ และเดี๋ยวไปชิมแกงเป็ดกะลาด้วยจะหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไทยซ่า
ไทยซ่าวันนี้ชวนไปเที่ยวรับปลายฝนต้นหนาวที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ หลังจากที่ทางอุทยานได้ปิดให้ธรรมชาติฟื้นตัว สี่ เดือน ตอนนี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสบรรยากาศบนยอดภูกระดึง ในช่วงไฮซีซั่นเป็นระยะเวลา แปด เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า ใครที่ไปพิชิตบนยอดดอยภูกระดึง ห้ามพลาดไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น รวมถึงทะเลหมอกที่จะมีมากในช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยนะคะ ชวนไปทานอาหารจิบกาแฟกันต่อ ที่ร้านอาหารและคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในสวนผลไม้เก่า แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่ร้านสวนครูบ่อหินและคาเฟ่โฮมรูมจังหวัดระยองค่ะ ในส่วนของร้านอาหารสวนครูบ่อหิน เมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยคือ เมนูแกงเป็ดกะลา เป็นเมนูโบราณที่หาทานได้ยาก รสชาติเข้มข้นและมีความกรุบกรอบของกะลา และยังมีเมนูอื่นๆให้ได้เลือกทานอีกเพียบ รวมถึงยังมีในส่วนของคาเฟ่ก็มีทั้งชา กาแฟ เครื่องดื่มอีกด้วย ร้านจะเปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น อย่าลืมตามไปชิมกันนะคะ ส่วนใครเป็นสายคาเฟ่ห้ามพลาดที่คาเฟ่นี้เลยค่ะ ป่าช้าคาเฟ่จังหวัดชลบุรี ที่เจ้าอาวาสวัดหนองขยาดได้เนรมิตป่าช้าข้างวัด ให้เป็นคาเฟ่และสถานที่ท่องเที่ยว จัดแจงสัดส่วนในคาเฟ่ให้ดูสวยงาม ตั้งแต่ซุ้มทางเดิน ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โรงเตี๊ยม และเป็นสถานที่ให้ชาวบ้านนำอาหารมาแจกฟรี ให้กับผู้ที่มาเที่ยวคาเฟ่ รวมถึงในส่วนของเมนูกาแฟ และเครื่องดื่มก็ฟรีเช่นกัน ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดชลบุรี อย่าลืมแวะไปเช็คอินกันนะคะ สำหรับใครที่กินเจในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ แนะนำร้านอาหารเจที่ร้านเจอุบลอาหารเจจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่เปิดขายมานานเกือบ สามสิบ ปี ที่ร้านไม่ได้เปิดขายแค่ในช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น แต่เปิดขายทุกวันในราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ บาท และทางร้านเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นผัก ที่ทางร้านจะเลือกใช้ผักปลอดสารสดๆทุกวัน และมีเมนูให้เลือกทานหลากหลาย ทั้งต้มผัดแกงทอด รวมถึงยังมีน้ำพริกเจ และน้ำสมุนไพรอีกด้วย ใครที่แวะไปอุทัยธานี แล้วหาร้านอาหารเจ ห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ
และตอนนี้ครับพี่ๆข่าวสามสีมารอแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ มีข่าวอะไรน่าสนใจครับผม
อ้าวคืนนี้เลยนะฮะหวานรักต้องห้ามนะฮะนำเสนอเป็นตอนแรกเรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดตามมาตั้งแต่สมัยเป็นบัวปริ่มน้ำเรื่องนี้สร้างมาจากบทประพันธ์คือได้แรงบันดาลใจมาจากบัวปริ่มน้ำแล้วก็เป็นการกลับมาของคุณแมทภีรนีย์มาชาวัฒนพานิชไมกี้พี่ดอมอีกโอ้โหน่าดูมาก
อ่า
โอ้โหรวมตัวท็อปรอติดตามได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพลาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า